โอ้เดี๋ยวปล่อยไปก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เอามีตัวนั้นนำบ่
ตัวนี้ก่อนเนาะ โอ้ไปไหน
กูว่าแล้วแล้วแล้ว ไหนวะเนาะเนาะพ่อค้าขายผักจับปะโอ้โหฉลาดมากเลยเว้ย
นี่ไง เก่งแค่ไหนล่ะ
อ่าโอ้นี่ดิอีกตัวหนึ่งบ่นะ
ไหนตัวไหนอีก
โอ้โหตัวบักไงเอาจับให้ทันเด้อ
เดี๋ยวสู้กับลูกพี่เหรอ เดี๋ยวสู้กับลูกพี่เหรอ ไปไหนแล้ว
อยู่นั่นละอยู่ขา
เฮ้ย ไปไหนเลย เดี๋ยวแล้ว
โอ้โหเก่งจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ตัวกูลงน้ำที่ตัวพี่ บักเขียว แต่ไหนตัวไหนอีก
เอาเอาว่างก่อนเดี๋ยวมันจะอันนี้เดี๋ยวมันจะรุดมือนั่นเห็นบ่นั่น
เฮ้ย
เอา โอ้โหตัวนี้ตัวบักไงนะคุณนะนะกูพูดนะ
เอาตัวมัน ตัวมันเลยก่อน
เอาทำคือหาบ่เห็น
รบกวนต่างห่างเทโนไอ้นี่นี่ปะโคนะ
แต่
ยังไง
โอ้เก่งจังเลยพูดน่ะพูดน่ะโอ้โห
การสั่งห่างเทโน
อ๋อ
ต้องสู้เขาได้ เฮ้ยอย่าลูก
โอ้
นิ่งไว้นิ่งไว้
มันก็เก่งแท้วะ โอ้โหหอดป่าอยู่ในหญ้าตอนนี้
สู้เราไม่ได้หรอก พวกสั่งไปไกล
ไอ้สร้าง
โอ้ เท่าวะ ถอยหน้าถอยหลัง ถอยหน้าถอยหลัง
บนเด้สระว่ายน้ำเด้
สองตัวนี้เอามันได้สองตัวนี้
สองสี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาแมวกันแมวกันแมวกันกูบ่ได้แมวตัวนี้กูบ่ยอมเลย
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแม่แล้ว
ไปแม่เล่นเลยคู่แม่นะกุ้ง
เจอกับลูกพี่ ลูกพี่ลูกเอง
มันจะยาวมันจะยาวมันจะยาว
ป่าสิเงี้ยเดี๋ยวยุค้าไอ้สร้าง
เฮ้ย ไปกันมันจะยาว
โอ้ย
มันสิเสียบไม่สิเสียบ
โอ้ยอุตาอุตาโอ้ยตาเฮ้ยเกือบ
มึงมา
เกือบตัวนี้
มึงไปมายกกันสิ ไปยังไงวะ
โอ้ บาดไม่แม่ไอ้สร้าง
เอาเด็กหลอกเอาเราเบอร์กันเลยเด็กหลอกกันเลย
กอด ใช่ว่าถือถึกตาเนาะ
โอ้
เออ
เนี่ยขนาดนี้สิ โอ้
เอามาถ่ายรูปดิ
วันบุญบังไฟไม่ได้บาทเลยเนี่ยมึงเอ้ย
ไอ้ละทายพาโซโล่วงใหญ่
วันนี้แหละครับ ลูกเมื่อคืนระบาดเนี่ย
เอาออกไปแล้วกุ้ง
ไงเรียตัวนี้สิ
โยนขึ้นได้ฟังพุ่น
บุญบังไฟก็เป็นสิใครอยู่เนาะสิเนาะมันแห้งบ่เลยบุญบังไฟก็ได้
หนึ่งสองสาม
ฟาดกูขึ้นเอาค่ะคนนี้สิบัดนี้
นี่ได้มันอยู่บ่นี่ได้
หน้ามึงเอ้ยเบิดเลย
เอามาใส่เข่งก่อน
ไอ้เจ้าไปเทนะมันสิหลุดเลยนี่ เอาไปเทนะมันสิหลุดเลย
ไปแล้วไปแล้วเออไปแล้ว
ที่คันงมไม่นะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาพุ่นตัวหนึงไปอีกแล้วพุ่น
ผุ่นตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวไงอยู่พุ่นมาอีกอยู่สามตัวอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออไปแล้ว
โอ้ยเบิดเลยข่อยบอล
เบิดตัวเขาก็เล่นเว้ย มันเป็นจังซั่นเหรอ
ว่าบุญมาไฟคักคนนี้ได้ไง
มันไม่ได้เล่นเลยมัน
นะ
บุญมาไฟบ้านเจ้าให้ข่อยเล่นคักคนนี้เด้
ยางไม่ได้
เออ
จัง
แม่นอยู่นั่นล่ะ
ในต้มเลย
ไป ไป
โอ้ตัวบักใหญ่นึงนะไอ้สร้างพุ่นน่ะ
ปลานี่กี่ตุ่ม
โอ
เดี๋ยว้
โอ้สร้างสร้างเขาหากันบ่ได้บ่หันหน้าเขาหากันบ่ได้บ่สร้างต้องหันหลังใส่กันบ่
เออข้างล่างสิ
อันนี้ตัวบักใหญ่นึงพุ่น
มามามาเจ้าเสือมาดิเสือมาดิเสือมาดิมาดิแบกแม่ให้เลยเอามาเลยขันพวกเขาลูกนี้เขาจะแบกแม่เราพวกเสือจ้ะ
โอ้ยบ่ได้ขี่เลยแท้ บ่ได้ขี่ดีวะ
ใช่ล่ะมันอยู่ไหน ลูกเอ้ย ตายเลย ไปใส่น้อง
ขี่ยามขี่ไม่ได้บ้อง
ช่วยมือใส่เลย เข้าใส่เขียวมาหาตัวนี้
อันใหม่แล้วก็ออกเด้อ
อยู่รอหำมาละ
กัดหำไปนะ แม่นบ่
จ่อเลยแสดงเลย
บ่กัดบ่ โอ้แม่ได้ดีมาขาเกี่ยวว่าอยู่หำมาวีดีมันสิสอบขับหำเอาเด้อฮะ หามึงเอ้ยเกี่ยวจะหนีเลยกูนอนทับคอมันอยู่นี่
หำหำบ่อาบน้ำ
โอ้ย มันจะเอาอีหลีเลยบ่ฮะ สู้บ่ได้เราสู้บ่ได้ขึ้นขึ้นขึ้นสิ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ตายเลยเป็นลมเลยมันกัดหำตายเลยบาดเลย
เก็บบ่ดอก หลายอยู่เด้อ
เจอกูนี่
เกือบสองเกือบสอง
บ่เสียบหรอกเดี๋ยว
หาหัว
แล้วไป
โอเค
เกือบสองโล
ชักระวัง จะซึบ
ปลาดุกอย่าเอามาดิปลาดุกมาดิปลาดุก
เฮ้ย
มาโลคือ จัดโอเค อย่างนี้เอออย่างนี้เลย
โอ้เก่งแล้วอะ
หนังโยตะกั่วอยู่แล้ว
ฝีมือฝีมือฝีมือ
ย่องเจ้าของก็เป็นเนาะ
โอ้หายใจบ่อิ่มสิ ตายแล้วกูบ่ดิ ให้มันลวกไว้กินเนี่ย ไม่ต้องไปร้อยไปได้สิ ไปพุ่น โอ้ยคือได้การเลยสิ
เด็กน้อย
ยก
เอาโอ้ยคอยไงเปียกตม
เด็กน้อยเล่นขี้ตม
โอ้
ใส่ละน้ำลูกพี่คุณเนื้อน้ำอยู่คน
ย
กลางห้องคน
น้ำกูอยู่มุมไหนเนาะบาดนี้เนาะ ตากู
ยก
โอ้ยสู้เศร้าเศร้าเศร้ากูบ่เห็นหู เศร้าเศร้า
สู้กันเดี๋ยว
วัด
ยังเลยนะ
โอ้ เบิด เดี๋ยว หันใจกูอิ่ม ท่านบุญบังไว้เป็นจังซี่ได้การเลยเนาะ
เออ
ตีลังกานะ ตีลังกาแล้วเมืองเลย
เห็นขวาเมื่อเลย
บ่ให้สร้างเรียกเว้นหุ่งละบัน
ปลาสามตัว เต็มเต็ม
ขึ้นด้วยไป
พูดน่ะปาด
ไปกับมันไม่ได้แล้ว
ผมมีแห้งที่ดินกับปลากันเลย
มันเป็นลมกลางอากาศละปลากันเลย
เงา
ยาที่ไหนเลยสิ
โอ้ย
ป่าเขาโง่มัน ไปแล้วบ่ ยา โอ้ มีน้ำอาบบ่
โอ้
บ่ครับบ่มีเมื่อบ่ได้
ปลาอยู่เมื่อกี้
มันยังอยู่อยู่เลยเนาะ
มีแล้วอยู่น้ำซาวนะ
โอ้ปลา อยู่
นี่น้ำบัวนี่
มันได้กิน
บ่ครับคือป่ายังไหลอยู่
มันสิกสิยัง เรื่อง นี่ สร้างน้ำปลาบ่ทันละบาด
ว่าเขาจะไปเอาเสือสิบเอ็ดตัวออกจากถ้ำมันนะเอาไปสูบให้แน่นะเสือเนี่ย เสือสิบเอ็ดเนี่ย มาดูเด้อป่ายังดูเด้อเราจะพาหาเด้อ แต่ก่อนสิงห์บุรีบางแล้วจัดเป็นโง่เบิ่ละพุ่นเห็นบ่หมอนรถหามพุ่นไปตัวคนต้องหามันจัดหาหมด
อืม ไทยสิงห์บุรีเขาจับปลาแบบนั้นแหล้วเขาได้ขายอยู่
นั่นคนที่นี่ สู้บ่รอดกูดอกคุณเลยครับ
แม่นบ่
ป่าลายเด้อ
แม่นอยู่บ่
โอ้แม่นเด้หั่น
ไปไปซะ
ว่าแม่นดอกน้ำบอกนี่
โอ้ยข่อยขึ้นเด้อมื้อนี้วันพระข่อยลืม มื้อนี้วันพระเด้อมื้อนี้ลืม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  วันพระวันพระมื้อนี้เดี๋ยว ลืมดิ บักคายนี่ดื้อขนาด ดื้อขนาดเลยบักนี่ ดื้อแท้ดื้อแท้ให้จับไปหมดเอาไปไปยังไง
เดี๋ยวไปช่วยมึง
เออเด็กยุคใหม่เลยยังได้อีกเด็กยุคใหม่นะเอาเดี๋ยวเด็กยุคใหม่อะดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาเหยียบหัวไปช็อตเลยเดินมานะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เด็กหากินนะเดี๋ยว มันมันเขียนว่าอะไรจะว่ามันเนาะ มันเจ็บ น้ำมันเหลือ
เราว่างามขางามขาบาบ
โอ้มันบ่ได้สิเนาะเนาะ
เนี่ยจะไปนั่นก็จะไป
เข่งเดียวนั่นก็เข่งไม่เอา
ตัวใหญ่ปะ
บ่ปานนั้น
อ๋อ คือย่างขึ้นไปอีกพุ่นไปเทิงพุ่น
มีบ่
จ้าย่างขึ้นไปอีกเลย
นี่นี่ก็แม่นนี่
แม่นปะ
แม่น
อ๋อ
โผล่หัวขึ้นมาอันนั้นเด้
มันยังเหลือมันค่อยๆขึ้นมาอีกเนาะ
หันใจ
ไปยังไงปลาข้อบ่น่ะ
ดูพอ โผล่ขึ้นมาหันใจเด้ ดวงตาดีเด้
ย่างขึ้นไปอีก อืมพ่อเรียนอะไรปลาคอ หุ่นหลอดขาไปล่ะ <laughs> บ่ทันใจ ปีเนี่ย ฮะ รู้สึกว่าปลาซัคเกอร์ขึ้นเริ่มหลายขึ้น
ค่อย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 
พุ่นตัวบักใหญ่นึงพุ่นน่ะโผล่จากขี้ตมมา จ้าปลาค่อใหญ่ นี่มองนี่ นี่เห็นแต่ปากโผล่ขึ้นมาน่ะ นั่นแหละจ้ามองนั่นแล้วมองค้าน่ะใกล้ๆนั่นน่ะ จ้า ปลายังพุ่นน่ะ ปาด โอ้ปลาค่อใหญ่ตัวนี้ โอ้โห โอ้ ปลาค่อหรือปลาโด ปลาค่อใหญ่ แสดงว่ามันอยู่ในขี้ตมเหลือหลายตัวนี้ มันสิบ่กระโดดออกบ่ ตัวละโลได้เนาะ
ครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ